ทุกคนดูความแสบของเขาสองคน เอาพี่ fc ขึ้นไปแกง เพลงนี้ที่เขาร้องเนี่ย คือเพลงชาบูอะ ซุกหลังอะ อืม เพลงในตำนานน่ะ อืม เอาพี่ fc ขึ้นไปแกงแสบมาก แสบจริงๆ พี่เขาก็น่ารักไงเขาก็เล่นด้วยคือแบบว่าแสบจริงๆ ไม่มีใครเกิน ใดๆแล้วก็เอา <laughs> ชอบออฟออฟเตด เอาเขาขึ้นไปแกงล่าสุดเป็นเอ่อพระอภัยมณีละกนางยักษ์และล่าสุด คือแบบว่าแสบมาก แสบเกินเกินเบอร์ แสบจริงๆ ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงสองคนนี้แบบ คือดีนะที่ออฟเตดอ่ะเขาไม่ได้มาคนเดียวไง ไม่งั้นอ่ะโดนสองคนเนี้ยรวมตัวกันแกล้งน้อง ขนาดนี้ยังแกล้งน้องอยู่น้องกินข้าวยังเอาน้องขึ้นมา เออ คือแบบแสบจริงๆ แต่มันน่ารักทุกคนมันเล่นแบบนี้มันมันสนุกนะ ผมว่ามันมันเป็นอีกสไตล์หนึ่งอีกแบบหนึ่งไงด้วยด้วยหนึ่งเราดูนุกปายเราไม่ได้ดูเขาร้องเพลงด้วยไง อืม <laughs> เราดูเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยขนาดเขายืนคุยกันยังดูอ่ะ อืม ความที่ชอบเขาไง แล้วร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงอะไรมาฟังได้หมดอ่ะ ขนาดเพลงช้างช้างช้างยังฟังเลยอ่ะ ยังเพราะเลยสำหรับเรา ชอบเขาไงรักเขา อืม แต่บอกเลยแสบมากสองคนนี้แสบจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีนางวันทองอีนางทองใจลงไปเลยลงไป ลงไปเลยอีนางวันทอง ขึ้นมาอยู่ฮะ มาไม่ทันออฟ มาไม่ทันออฟ มาคอนเสิร์ตนุกไป ใส่ซอยตัน มึงไปจัดการสิ
นางวันทอง นางสองใจ
มึงตบด้วย คนประเภทนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ด่า ไม่ ไม่กระทบ
ไม่
ต้องตบด้วยรุนแรงเข้าไว้ไปเพื่อน
เขาไม่บอกว่าไม่ได้สองใจไง
มึงตบน้อย
แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ
อุ้ย นางเอกนางเอกมานี่มานี่นางเอกนางเอก
โอกาสแต่ตัวชี ว่าฉันจึงต้องไป
คิดว่าเขาเป็นนางเอกเรา
มาวันนี้จะมีเรื่องราวมากมายยิ่งฟังไม่เข้าใจ ยิ่งฟังยิ่งทรมานฉัน เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉันเพราะโลกไม่รู้ว่าโลกรักออกมากกว่าไหมตัวปอกยังไปก็ยังพบรักออกอย่างนี้อย่า
โหนกโหนกด้วยโหนกด้วย เราต้องเสียใจอย่ายิ้มเสียใจร้องไห้ อย่ายิ้มอย่ายิ้มแอบเข้าไว้
อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลย
ไปไปนั่งคุกเข่าลง
สองรักฉันรับไม่ไหวเธอมีหนึ่งใจให้ไปทั้งสองรักทั้งเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอมีใครยอมทำได้ไหม
ยืนกลางเวที
ลืมตาตื่นมาสักทีแต่สองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง
ท่อนฮุกใหม่นะแล้วเดี๋ยวพระเอกเขาจะเดินมาผัวผัวคนผัวคนผัวคนจริงๆเขาจะเดินมาและอันนี้คือคนนี้เขาเพิ่งมาเจอเขาชอบคุณนะคุณเป็นนางเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เขาชอบคุณหลงเสน่ห์เขาในตัวเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอย่าเพิ่งออกมาเขาไปก่อนมึงเป็นพระเอกมึงเป็นพระเอก อีนางสองใจ ไปยืนเลย ร้องท่อนฮุกเหมือนกับเรามาเจอเขาเราตกหลุมรักเขาในมนต์เสน่ห์ของเขา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องตกหลุมรักในมนต์เสน่ห์ของเขาด้วยเหรอ
อ่ะ เชิญผู้กำกับครับ อ่ะอันนี้คือคุณก็มา อ่ะแต่คุณมีแฟนอยู่แล้วคือออฟสเตทฟัสอ่ะเอาเลยครับฮุกฮุกฮุก
สองรักฉันรักไม่ไหว จะมีหนึ่งใจให้ไปถึงสองรักทั้งเขาและฉันฝันไปหรือจะมีใคร
เฮ้ย
ยอมคนได้ ลืมตาตื่นมาสักทีสักสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้
เหลือสักทีเธอเอาสักทาง
ไป ไป มึงเห็นอย่างอยู่นี่นี่ อยู่กูเห็นอย่างมึงซอยอย่างจังน้อยนะวะ อยู่หลังบ้านกูไหมต้นกล้วยใบตองหาย
เกิดเหตุอะไรกันขึ้นผมกำลังกินข้าวอยู่เลย
คือพี่ขอพี่ขออนุญาตใช้ภรรยาน้องขึ้นมา
เรามาไม่ทันเธออ่ะ
แหมสีอีกซอยอีนักสองใจ
อ้าว
ไอ้ตึง
ตบมุกตบมุก
แหมสิอีกสักอ้อยเวลาคุยนุกไปคุยอีกแบบคุยโอ้คุยแบบนั้น
อ้าว
ไอ้ตึง ไม่ต้องสนใจเพื่อน ถ้าเขาไม่รักเรา มึงก็ไม่ต้องรักหรอก อีนางสองใจ เวลา จะอิกจะอ่อย
เขาจะเขาเขาเลือกใครทั้งสามเนี่ย
เขาเลือกมึงคนเดียว
อ๋อวีอาซุ่มซอยตัน
แหมเลือกออฟเลือกออฟมึงตอกย้ำ
ใช่ เฮ้ย
นก รักออฟคนเดียว ซึ่งไม่แลเหลียวนุกปาย ถึงใครจะว่าช่างหัวมัน แต่จะบอกที่สำคัญ เธอทิ้งเพชรในโต๊ะอม
เอ็งจะไปรู้อะไร
ผัวมันผัวมัน
ฉันนี่แหละเปล่งประกาย ดังสุภาษิตไทยผ้าคีริ้วห่อ
มันเอาผัวมันออกมาว่ะ
ทอง